สวัสดีครับนักเรียนที่จะสอบแพทสอง นะโดยเฉพาะวิชาเคมีนี้ มี เรื่องราว ที่จะมาท้าทายนักเรียนในชุดนี้มากพอสมควร นะว่านักเรียนทำได้ไหมถ้านักเรียนทำได้นักเรียนน่าจะทำข้อสอบแพทได้อย่างสบายนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยในช่วงแรกข้อหนึ่งถึงข้อสิบดูซิว่ามีอะไรมาให้นักเรียนได้ตื่นเต้นกันบ้าง โอเคครับ เอาละครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองกับหลอดรังสีแคโทดดัดแปลงรูปหนึ่งอันนี้คือหลอดรังสีแคโทดดัดแปลงนะครับ สัญลักษณ์อะไรต่างๆนักเรียนจะต้องดูรู้นะครับ อ้าวนี่ฉากเรืองแสงขอนี่ฉากเรืองแสงกอ แต่อันนี้บรรจุไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจนลงไปเล็กน้อย เมื่อวงจรครบ ผลการทดลองดังนี้ นะครับ กอที่ฉากเรืองแสงกอเกิดจุดเรืองแสงเหนือจุดกึ่งกลาง นะฮะกอเกิดจุดเรืองแสงเหนือจุดกึ่งกลางอ๋อตรงนี้มันเป็นต่อกับขั้วลบอันนี้เป็นขั้วแคโทด เอ้ยอันนี้เป็นขั้วอะไรครับแคโทดเพราะฉะนั้น รังสีที่ออกมาเป็น อะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเกิดจุดเรืองแสงนะฮะโอเคใช่ ที่ฉากเรืองแสงขอมีจุดเรืองแสงสามจุด เหนือจุดกึ่งกลาง อันนี้มาจากขั้วแอนโนดขั้วแอนโนดอนุภาคที่วิ่งมาจากการที่เราได้เรียนมาเนี่ยมันเป็นอนุภาคที่มีประจุบวก ประจุบวกจะเบนเหนือจุดกึ่งกลางได้ไหมไม่ได้ต้องเบนเพราะอันนี้สนามไฟฟ้าขั้วลบอยู่ตรงนี้มันจะต้องเบนลงมานะครับ อ่าเขาบอกคอที่ฉากเรืองแสงกอขอเกิดจุดเรืองแสง หนึ่งจุดเหนือจุดกึ่งกลาง นะครับทั้งกอขอเลย ที่ฉากเรืองแสงขอเกิดจุดเรืองแสงสามจุดใต้จุดกึ่งกลางของฉากเรืองแสง โอเคครับข้อสรุปใดที่เกิดจริง เอาละครับให้มาสี่ข้อแต่มาดูแนวคิดอ้อ เกิดเหนือ ที่ฉากเรืองแสงกอ ที่ฉากเรืองแสงขอต่ำกว่าจุดกึ่งกลางสามจุดนะครับอันนี้ นะเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยจะต้องเป็นในข้อที่อะไรครับ เอาละครับ สามเพราะ อันนี้คือกอ อันนี้คืองอเพราะฉะนั้นคำตอบเลยเป็นข้อที่สี่นะสามจุดกับหนึ่งจุด หนึ่งจุดนั้นอยู่เรื่องอยู่ที่เหนือจุดกึ่งกลางเพราะเป็นอิเล็กตรอนมันอิเล็กตรอนมีชนิดเดียวแต่ไอออนบวก ถ้าแก๊สสามชนิดก็ต้องเป็นสามจุดนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะพิเศษนะครับในการจะออกเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดเพราะนั้นคุณต้องระวังนะครับคิดอะไรให้มันนอกกรอบนิดนึงเรียนแค่นี้เราก็ต้องคิดไปว่ามันจะเกิดเป็นอย่างไรเพราะข้อสอบเขาสอบเพื่อให้นักเรียนคิดว่านักเรียนคิดหรือ ทำอะไรที่สามมีความสามารถเหนือคนอื่นได้ไหม ถ้ามีความสามารถเหนือคนอื่นได้คุณเข้าไปเรียนได้เลยนะครับ เอาละครับต่อไปครับ ข้อใดจัดเป็นการข้อใดเป็นการจัดอิเล็กตรอนในออร์บิทัลของออกซิเจนใน ไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้ เอาละครับ ไฮโดรเนียมเอาละเขาให้ตรงนี้ ของออกซิเจนออกซิเจนก็คือออกซิเจนเนี่ย O มันเป็นไงเลขอะตอมแปดมันก็สองอะไรครับ สอง หก เพราะนั้นอันแรกอันแรกนี่คือปกติแต่เมื่อเป็นไฮโดรเนียมมันจะต้อง เต็มทุกอัน นะครับมันถึงเสียนะครับเอาละครับคำตอบก็เลยต้องเป็นข้อที่สาม พวกนี้ ลักษณะสารพวกนี้จะไม่มีการเกินออกเตตนะครับจะไม่มีการเกินออกเตตเลยหรือไม่เกินแปดนะครับนี่เป็นลักษณะปกติเพราะถ้าสารประกอบที่จะเกินแปดเนี่ยมีกรณีที่ ต้องมีอะตอมกลางจับกับหมวกหมู่ห้าหมู่หก หมู่เจ็ด ด้วยกันนะครับแล้วก็คืออะตอมบริวารต้องเป็นหมู่เจ็ด นะแล้วก็จะต้องอยู่ในอะตอมกลางนั้นต้องอยู่ในคาบที่ สามขึ้นไป นั่นคือจะมีโอกาสที่ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตแต่ถ้าลักษณะนี้เป็นไปตามกฎออกเตตแน่นอนถ้าเป็นไปตามกฎออกเตตปั๊บยังไงก็ต้องจัดแล้ววงนอกสุดต้องเป็นแปดจึงมีการจัดในรูปของสารประกอบหรือไอออนที่ถูกต้องครับ โอเคครับ ต่อไปออกซิเจนในข้อใดที่เลขออกซิเดชันต่างจากสารประกอบอื่น ออกซิเดชันก็เป็นหนึ่งใน อ่า สามหนึ่งในกลุ่มสารสามกลุ่ม นะที่มีเลขออกซิเดชันเฉพาะ โดยเฉพาะหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ เป็นเลขออกซิเดชันเฉพาะชนิดที่เปลี่ยนไม่ได้เลยถ้ามันไปเป็นองค์ประกอบของสารใดไม่มีการเปลี่ยนบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม พอลองลงมาเป็นไฮโดรเจนไฮโดรเจนจะมีเฉพาะเหมือนกันแต่มีโอกาสเปลี่ยนได้เมื่อกลุ่มแรกไปอยู่รวมกับกลุ่มแรกเมื่อไปอยู่รวมกับหมู่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ มันก็กลายเป็นลบไม่ใช่เป็นบวกแล้ว นะฮะแต่ถ้าออกซิเจนตัวรองลงมาตามธรรมดามันปกติเป็นลบสองแต่ถ้ามันไปอยู่รวมกับ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ หรือกับไฮโดรเจนโอกาสจะเปลี่ยนเริ่มมีแล้ว แล้วแต่ลักษณะต้องยึดถือ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ เป็นหลักไฮโดรเจนเป็นหลักแล้วค่อยมาคิดออกซิเจนทีหลังมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเลขเอาละครับเรามาดูเลยคำตอบที่หนึ่งคำตอบที่สองคำตอบที่ อ่า สามอ่าสี่นะครับ อันแรก O เป็นบวกสองเพราะฟลูออรีนมีอิเล็กโทรนิเกทิวิตี้สูงกว่า ออกซิเจนในโซเดียมออกไซด์เป็นลบสองในน้ำก็ลบสองในซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ลบสองเพราะฉะนั้นแตกต่างจากหนึ่งก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเอง นะครับข้อข้อนี้เคยออกมาแล้วครับแต่คนละคำถามนะครับ แต่ออกเมื่อประมาณ ปีสองพันห้าร้อย สิบเก้าหรือยี่สิบนะครับ นั่นก็คือ ร่วมอะไรแหละครับ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับเรามาดูข้อต่อไปกันครับ เขาบอก บี เอฟ สาม บี เอฟ สอง ลบและ บี เอฟ สี่ ลบนะครับข้อใด เป็นรูปร่าง อนุภาคเหล่านี้ จะเห็นได้ว่า ตัวแรก บี เอฟ สาม นะขอให้ มา เราก็ต้องมาดู บี เอฟ สาม ตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมแบนราบทำไมล่ะครับเพราะ อะตอมบริวารสามและถ้าเมื่อเราเขียนสูตรนี้ปั๊บไม่มีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวอะตอมบริวารสามอะตอมและไม่มีอิเล็กตรอนโดดเดี่ยวรูปร่างโมเลกุลเป็นสามเหลี่ยมแบนราบชัวร์ ตรงนี้อะตอมบริวารมีแค่สอง ถูกไหมฮะ แล้วก็ มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวหนึ่งคู่ นะเหลือหนึ่งคู่นะฮะเพราะมีลบหนึ่งเนี่ยเลยเหลือหนึ่งคู่ก็เป็นมุมงอ เพราะอะตอมบริวารสองมีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวปั๊บเป็นมุมงอแต่มุมงอตัวนี้อาจจะใหญ่หน่อยนะครับ บี เอฟ สี่ ลบ นะฮะ ทรงสี่หน้า นะครับอันนี้ไม่อะไรครับมันอะตอมบริวารสี่แล้วไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวก็เลยกลายเป็นทรงสี่หน้านั่นเองนะครับนี่ก็คือ รูปร่างที่เราก็ได้เพราะนั้นลักษณะเหล่านี้ ในการหาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับจะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะรูปร่างมันขึ้นอยู่จำนวนอะตอมบริวารกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนั่นเอง อ่าคำตอบก็เลยเป็นข้อที่สองทันทีเลยครับเพราะนั้นลักษณะที่เป็นพิเศษพิเศษเหล่านี้นักเรียนต้องดูเอาไว้ นะครับเขาชอบมากๆในโรงเรียนไม่ค่อยจะยกสูตรที่เป็นลักษณะพิเศษ แต่ตัวนี้เขาออกนะครับ กว่า เขาบอกอะเซทิลีนเป็นแหล่งความร้อนเมื่อทำการสันดาปกับออกซิเจนและโพรพาย ถูกนำไปใช้ไปเป็นเชื้อเพลิงจรวด ค่าพลังงานพันธะเฉลี่ยของพันธะ ดังตารางอ่ะก็ให้ข้อมูลมานะครับเขาบอกนำโพรพายหนึ่งโมลเผาไหม้อย่างสมบูรณ์กับออกซิเจน จะให้ความร้อนมากกว่าอะเซทิลีนที่เผาไหม้หนึ่งโมลเช่นเดียวกันเท่าไหร่ กำในภาวะมาตรฐานนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อ สามข้อสี่เราจะมีตัวเหล่านี้มาปั๊บ มันเมื่อมีตัวเหล่านี้มาปั๊บเราต้องคำนวณ นะครับ วิธีคำนวณจะคำนวณยังไง ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเรามาดูนะครับแต่ข้อนี้นี่ต้อง ทำเหมือนกับสองข้อในข้อเดียวกันนะครับ นะเอาละครับ เราก็มาดูกันเลยครับ ข้อหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าบังคับว่าไอ้เจ้าตัวอะเซทิลีนคือ ซี สอง เอช สอง เนี่ยหนึ่งโมล นะฮะเราก็ต้องคำนวณตามนี้ได้แทนค่าลงมาหาเดลต้า H เป็นลบคายความร้อน นะ อ่าโพพาย ก็คำนวณออกมานะครับ เพราะนั้นตัวเหล่านี้เมื่อได้ความร้อนทั้งสองอันแล้วเราก็มาหาความแตกต่างเราก็จะได้ออกมาเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หมายความว่าไอ้เจ้าโพพายโพพายคายพลังงานความร้อนมากกว่าอะเซทิลีนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลจูลนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนระวังเรื่องการจำแนกพันธะการแทนค่าพลังงานตัวเลขให้ดีนะครับตรงนี้แทบจะไม่มีอะไรหรือถ้านักเรียนบอกเอ๊ะ มองแล้วมันคล้ายๆกัน นักเรียนก็อาจจะบอกว่าตัดลงไปตัวนี้ตัวนี้ตัดไอ้ตัวนี้มีมากกว่า อ่ามีมากกว่าเก็บไว้ตัวนี้มีมากกว่าสองก็เก็บไว้เพื่อให้ตัวเลขมันเป็นไงลงครับน้อยลงก็ได้นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คิดตัวเลขน้อย แต่อันนี้ถ้าพูดถึงตามระบบเราต้องคิดแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเทคนิคเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำได้หลายๆรูปแบบแต่คำตอบออกมาเหมือนกัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ในอะไรครับข้อสอบแพท ชอบที่จะออกให้นักเรียนทารุณกรรมทางด้านของเวลานะครับโอ้ยตายเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเปล่าเนี่ยนักเรียนนะฮะบอกว่าสาร A ละลายน้ำได้ดี สาร B ละลายในแอลกอฮอล์ได้ดีแต่ละลายในน้ำได้น้อย สาร C ละลายได้ดีในเฮกเซนแต่ไม่ละลายน้ำและแอลกอฮอล์ ข้อใดเปรียบเทียบความดันไอของสารเหล่านี้ณอุณหภูมิห้อง นะครับ A B นะข้อหนึ่งข้อสองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะดูจากการที่เขาให้ละลายนะครับ A ละลายน้ำน้ำเป็นตัวทำลายมีขั้ว นะแล้วก็มีแรงยึดเหนี่ยวที่เป็นพันธะไฮโดรเจนด้วยแสดงว่า A ก็ต้องมีขั้วและมีพันธะไฮโดรเจนเพราะละลายน้ำได้ดี B มีขั้ว มีแรงดึงแรงดึงดูดระหว่างขั้วไม่ใช่พันธะอะไรครับไฮโดรเจนแน่เพราะมันละลายในแอลกอฮอล์ความสามารถของแอลกอฮอล์แต่ละลายน้ำได้เล็กน้อยอย่างนี้แสดงว่ามีขั้วแต่ไม่มีพันธะไฮโดรเจนตัวนี้เป็นประเด็น นะครับสาร C ละลายได้ดีในเฮกเซนแต่ไม่ละลายน้ำสาร C เป็นตัวทำลายไม่มีขั้วเพราะฉะนั้น มันตัวทำลายที่ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นสาร C ละลายเฮกเซนได้ดีก็แสดงว่าเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้วก็ต้องเป็น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นแรงลอนดอน นะฮะถ้าพูดถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล A มากกว่า B มากกว่า C แต่ถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากกว่าความดันไอน้อยกว่าเพราะมันยึดเหนี่ยวกันอยู่ได้มากนะครับเพราะฉะนั้น A มีความดันไอน้อยกว่า B น้อยกว่าอะไรครับ C นั่นก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะครับ เอาละครับ ต่อไปข้อเจ็ด ออกไซด์ผสมมีสูตร เอ็กซ์ เจ็ด โอ แปด ถ้าธาตุ X มีทั้ง เอ็กซ์ สอง บวกและ เอ็กซ์ สาม บวกเป็นในสารประกอบอัตราส่วน เอ็กซ์ สอง บวกและ เอ็กซ์ สาม บวกเป็นเท่าไหร่ หนึ่ง ศูนย์ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่เราต้องแยกให้ได้ว่าไอ้เจ้า เอ็กซ์ เจ็ด โอ แปด นั้นมี เอ็กซ์ สอง โอ สาม เท่าไหร่เราก็แยกได้ว่าต้องมี เอ็กซ์ โอ ก็คือ เอ็กซ์ สอง บวกเนี่ยห้าส่วน เอ็กซ์ สอง โอ สาม เพียงแค่หนึ่งมันถึงจะได้สูตรเป็น เอ็กซ์ เจ็ด โอ อะไรครับ โอ แปด เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าอันนี้ห้าอะตอม เอ็กซ์ สอง อะตอมก็ สองจุดห้า คำตอบก็เลยเป็นข้อที่สี่ นะครับ ต่อไปครับข้อแปด ของผสมชนิดหนึ่งมาละลายน้ำ ได้สารละลายสีเขียวแล้วแบ่งเป็นสามหลอด นะครับเรามาดู หลอดที่หนึ่งเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ได้ตะกอนสีเหลืองแต่สารละลายยังคงมีสีเขียวอยู่ นะครับ หลอดที่สองเติมกรดซัลฟูริกแล้วเขย่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง อันนี้เป็นลักษณะพิเศษนะครับเพราะสีเขียวนี่มีโอกาสได้สองอย่างโครเมเอ่อไม่ใช่โครเมียมสามบวกกับ แมงกาเนตนะครับ โดยเฉพาะถ้าเติมกรดไปแล้วได้สาหร่ายสีม่วงแดงนี่ชัวร์ว่าหลอดที่สองนี้ต้องเป็นอะไรครับ อ่าเป็นตัวแมงกาเนต และสามโซเดียมซัลไฟด์ได้ตะกอนสีดำของผสมนี้ประกอบด้วยสารอะไรแน่นอนครับพวกเหล่านี้ต้องเป็น ธาตุทรานอะไรครับสี่ชั้น และ นะแต่มีลักษณะพิเศษก็คือเติมเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์และตะกอนสีเหลืองนั้นก็คือเลดทูไนอะไรครับไนเตรตได้นะครับอันนี้ เอาละครับโครเมียมไม่ได้ครับ นะฮะเพราะ จากอะไรครับมีสีเขียวก็จริงแต่ไม่ใช่ นะฮะ อันนี้ ทองแดงทองแดงไม่ตกตะกอนกับไอโอดีนนะครับ เลดทูไนเตรตเปอร์เอ่อแมงกาเนต นะรูบิเดียมไนเตรตไม่ใช่ เพราะรูบิเดียมไนเตรตนี้ละลายน้ำไม่มีการตกตะกอน เพราะฉะนั้นคำตอบเลยเป็นข้อที่อะไรข้อหนึ่งเป็น ตัวแรกเป็นเลดทูไนเตรตอันที่สองเป็นโพแทสเซียมแมงกาเนต อันที่สามเป็นสังกะสีนะเราก็คือสังกะสีซัลไฟด์นะที่เป็นตะกอนก็จะต้องเป็นสังกะสีซัลเฟตนั่นเองนะครับ คำตอบเลยเป็นข้อที่สี่ นะครับ เรามาดูครับข้อเก้าพิจารณาการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้ นะครับว่ามันเป็นยังไง อ๋อเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ ว่าได้สาร X ขอแล้วได้เบต้าบวกคอ นะได้ Z นะครับ เพราะเราถามว่า X Y Z เป็นอนุภาคในข้อใด สิ่งสำคัญในปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็คือสมการนิวเคลียร์นี้ผลรวมเลขเลขอะตอมและเลขมวลทั้งสองฝั่งต้องเท่ากัน นะครับ เพราะนั้นเลขมวลเลขอะตอมของก ฝั่งซ้ายเป็นสิบสาม เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมสิบสอง X เนี่ยต้องมีเลขอะตอมหนึ่งเลขมวลฝั่งซ้ายยี่อะไรครับยี่สิบเจ็ดฝั่งขวาเป็นยี่สิบหกอันนี้ก็ต้องหนึ่งเพราะฉะนั้นเลขอะตอมหนึ่งเลข เลขมวลหนึ่งก็คือโปรตอนนั่นเอง นะครับ เขาให้เรามา เรามีโปรตอนสองตัว อ่ะตัวนี้ถ้าให้เบต้าหรือโพซิตอนตัวนี้ ไอ้เจ้า Y มันจะต้องเป็น ลบหนึ่งนะครับเอ๊ะลดลงหนึ่งนะครับจากยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเป็นยี่สิบแปด นะครับและมวลไม่เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น Y ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นนิกเกิลนั่นเองนิกเกิลหกสิบสี่ Z อันนี้เราเห็นได้ว่าสี่สิบเจ็ดเป็นสี่สิบแปด เลขอะตอมเพิ่มแต่เลขมวลไม่เพิ่มแสดงว่าอนุภาคนี้มีมวลเข้าสู่ศูนย์แต่ตัวนี้จะต้องทำให้รวมกันแล้วได้สี่สิบเจ็ดก็ต้องเป็นลบหนึ่งเท่านั้นจากสี่สิบแปดเหลือสี่สิบเจ็ดก็คือตัวนี้ต้องเป็นลบหนึ่งก็คือรังสีเบอะไรครับเบต้าคำตอบเลยเป็นข้อที่สี่ เพราะนั้นจะเห็นว่าธาตุกัมมันตรังสีเราก็ง่ายๆบวกเลขลบเลข ยังไงเขาก็ออกตัวเหล่านี้แล้วครับ นะฮะนะคิดเลขเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ต่อไป ข้อสิบเขาบอกของผสม A และ B มีน้ำหนัก ห้าจุดแปดเก้า กรัมและมีจำนวนอะตอมรวมเท่ากับ สี่จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง อะตอม A มีมวลอะตอมเป็นสองเท่าของ B แต่ในของผสมมี B เป็นสองเท่า มีน้ำหนักเป็นสองเท่าของ A มวลอะตอมของ B เป็นเท่าไหร่ กำหนดมาให้เชียวนะครับ อันดับแรกเธอก็ต้องหาโมลรวมก่อน เราได้ ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ดสาม อ่ามวลอะตอมของ B เป็น x เพราะนั้น มวลอะตอมของ A ก็ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ นะเขาบอกว่ามวลอะตอมเป็นสองเท่าของ B นะฮะก็ต้องหนดตัวน้อย อันนี้มี A โมล A ก็ต้องหารด้วย A สอง เอ็กซ์ B เป็น สอง เอ ก็ต้องหารด้วย x เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า อ่า A นะ A บวกอะไรครับ สอง เอ ก็จะได้ ห้าจุดแปดเก้า ก็คือเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรครับโมลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อันนี้ว่า A เรามวลเพราะ สาม เอ เท่ากับ ห้าจุดแปดเก้า แต่ละ A ก็เลย หนึ่งจุดเก้าหก เพราะนั้นเราก็เอามาหาโมลแล้วก็บอกว่ามันเท่ากับเท่านี้ เข้าสมการหาค่า x เราก็จะได้ x ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบสาม เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าข้อนี้ก็ซ้อนกลนิดหน่อยใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยสิ่งที่นักเรียนต้องระวังก็คือ การบอกข้อมูล อันนี้ต้องเข้าสมการชั้นเดียวนะเราก็สามารถที่จะอะไรแก้ปัญหาในข้อนี้ได้เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ จดเอาไว้ และแก้ปัญหา นะครับอันนี้ เอาละครับ เพราะนั้นอย่าลืมตรงนี้มีจุด ที่มีน้ำหนักมีอะตอม มีบอกมวลอะตอมมาแบบติดค่าน้ำหนักติดค่านี่คือตัวบอกใบ้ทั้งนั้นที่จะทำให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นการคำนวณไม่ต้องกลัวเลยครับนักเรียนต้องเอาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยตลอดไม่มีการที่จะไม่ใช้นะฮะ เอาละครับ คำตอบเลยเป็นข้อที่สอง